สวัสดีค่ะเด็กๆชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ทุกคน กลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพละศึกษาจะมาสอนในเรื่องสุขบัญญัติ 10 ประการ จัดทำโดยคุณครูนงลักษณ์ค่ะ ความหมายของคำว่าสุขบัญญัติ สุขบัญญัติคือ ข้อกำหนดที่เด็กและเยาวชน ตลอดจนประชาชนทั่วไป พึงปฏิบัติอย่างสม่ำเสมอ จนเป็นสุขนิสัย เพื่อให้มีสุขภาพดีทั้งร่างกาย จิตใจ และสังคมค่ะ สุขบัญญัติแห่งชาติ 10 ประการ แต่เอ๊ะ 10 ประการมีอะไรกันบ้างคะ ตามไปดูกันเลยค่ะเด็กๆ ข้อ 1 ดูแลรักษาร่างกายและของใช้ให้สะอาด อาบน้ำทุกวัน สระผม ตัดเล็บมือเล็บเท้าให้สั้นอยู่เสมอ เพื่อป้องกันเชื้อโรค ใส่เสื้อผ้าที่สะอาด ไม่อับชื้น และให้ความอบอุ่นอย่างเพียงพอค่ะ ข้อ 2 รักษาฟันให้แข็งแรง และแปรงฟันอย่างถูกวิธี แปรงฟันทุกวันอย่างถูกวิธีอย่างน้อยวันละ2 ครั้งนะคะ หลีกเลี่ยงการรับประทานลูกกวาดและขนมหวานต่างๆ จากนั้นควรตรวจสุขภาพช่องปากและฟันอย่างน้อยปีละ2 ครั้งค่ะ ข้อ 3 ล้างมือให้สะอาด ก่อนรับประทานอาหารและหลังการขับถ่ายทุกครั้งนะคะ ล้างมือให้สะอาดอย่างถูกวิธี ถ้านักเรียนมาโรงเรียนคุณครูจะสอนล้างมือ 7 ขั้นตอนค่ะ ล้างมือก่อนรับประทานอาหาร หรือหลังหยิบจับสิ่งสกปรกนะคะ ล้างมือทุกครั้งหลังใช้ห้องน้ำห้องส้วม หลังกลับจากโรงเรียนและกลับเข้าบ้านจ้า ข้อ 4 รับประทานอาหารสุก สะอาด ปราศจากสารอันตราย และหลีกเลี่ยงอาหารรสจัด เลือกซื้ออาหารสด สะอาด ปลอดสารพิษ ปรุงอาหารให้ถูกสุขลักษณะ และใช้เครื่องปรุงรสที่ถูกต้อง รับประทานอาหารให้ครบ 5 หมู่ ในปริมาณที่พอเหมาะ 5 งดสูบบุหรี่ สุรา สารเสพติด การพนัน และการสัมสอนทางเพศ เด็กๆทำได้โดย งดสูบบุหรี่ งดดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ งดใช้สารเสพติด งดเล่นการพนัน และต้องส่งเสริมค่านิยม รักนวลสงวนตัว และมีคู่ครองเมื่อถึงวัยอันควรค่ะ ข้อ 6 สร้างความสัมพันธ์ในครอบครัวให้อบอุ่น ทุกคนในครอบครัวช่วยกันทำงานบ้าน สมาชิกในครอบครัวควรปรึกษาหารือและแสดงความคิดเห็นร่วมกัน จัดกิจกรรมสนุกสนานร่วมกัน เท่านี้ก็ทำให้ครอบครัวของเราเต็มไปด้วยความรักและความอบอุ่นค่ะ ข้อ 7 ป้องกันอุบัติภัยด้วยความไม่ประมาท นักเรียนทำได้โดย หลีกเลี่ยงการชุมนุมห้อมล้อมในขณะเกิดอุบัติภัยทุกชนิดนะคะ ระมัดระวังป้องกันอุบัติภัยที่อาจเกิดภายในบ้าน ระมัดระวังในการป้องกันอุบัติภัยในที่สาธารณะทั้งทางบก ทางน้ำ ข้อ 8 ออกกำลังกายสม่ำเสมอและตรวจสุขภาพประจำปี ออกกำลังกายอย่างน้อยสัปดาห์ละ 3 ครั้ง ออกกำลังกายและเล่นกีฬาให้เหมาะสมกับสภาพร่างกาย ตรวจสุขภาพประจำปีกับแพทย์อย่างน้อยปีละ 1 ครั้งนะคะ ข้อ 9 ทำจิตใจให้ร่าเริงแจ่มใสอยู่เสมอ เด็กๆปฏิบัติได้โดย พักผ่อนนอนหลับให้เพียงพออย่างต่ำ 8 ชั่วโมงเลยนะคะ จัดสิ่งแวดล้อมภายในบ้านและที่ทำงานให้น่าอยู่ หาทางผ่อนคลายความเครียดเมื่อมีปัญหาหรือเรื่องไม่สบายใจ มาถึงข้อสุดท้ายแล้วนะคะ ข้อ 10 มีสำนึกต่อส่วนรวม ร่วมสร้างสรรค์สังคม ในวัยของเรา เราทำได้โดยกำจัดขยะและทิ้งขยะในที่รองรับ หลีกเลี่ยงการใช้วัสดุอุปกรณ์ที่ก่อให้เกิดมลภาวะต่อสิ่งแวดล้อม และใช้ทรัพยากรอย่างประหยัด อนุรักษ์ และพัฒนาสิ่งแวดล้อมค่ะ จากกันในครั้งนี้ คุณครูขอขอบพระคุณ ข้อมูลดีๆ และภาพสวยๆ จากเว็บไซต์เหล่านี้ค่ะ และอย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะเด็กๆ